สำหรับวันนี้นะครับก็จะแอ๊กแอ๊กหน่อยนะครับผมไม่ใช่แอ๊กอาร์นะครับคันนี้ Accord ครับผม สวัสดีครับผมบัสเลอร์ จากร้านมากมีนะครับร้านรถยนต์มือสองคุณภาพดีคุณภาพเยี่ยมที่สุดในพิษณุโลกนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวคันนี้เลยนะครับ Honda Accord ไม่ใช่นะครับผม Honda Accord ครับ 2.0 EL ตัวท็อปเลยนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 cc นะครับ เกียร์ออโต้คันนี้เลยนะครับ มาดูคันนี้เลยนะครับว่า เราจะแอคได้แค่ไหนนะครับ ก็คือว่าคันนี้เนี่ยหรูหรามากนะครับ ถือว่าเป็นรถสไตล์หรูเลยนะครับสำหรับผู้บริหาร สำหรับ คนทั่วไปก็ได้นะครับ คือหรูเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ตัวนี้สวยๆเลยเป็น LED นะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะครับผมเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ ถือว่าหรูมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กตัวนี้ขอบ 17 นะครับผม ยางแม็กซิสนะครับ ปี 2018 นะครับ ยางปี 18 นะครับ ดอกยางเหลือเยอะนะครับใช้ได้ปี 2 ปีเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบสปอร์ตด้วยนะครับ LED มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับผม แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยติดกันศาสตร์ด้วยกันศาสตร์แท้ Honda เลยนะครับ สวยงามนะครับหรูหรามาก น้ำมันก็เติมน้ำมันเบนซินนะครับผมแก๊สโซฮอล์9195 แล้วก็ได้ถึง E85 เลยนะครับคันนี้ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนี่เปิดจากรีโมทได้ด้วยนะครับผม คันนี้ มาเด้
มันเปิดได้ไม่ใช่เหรอ
เปิดได้นะ นี่นะครับเปิดจากรีโมทได้เลยกดค้างนิดเดียวเปิดได้เลย
โชว์รีโมทหน่อยดิ
นี่นะครับรีโมทเป็นแบบนี้ ตัวนี้ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายก็กว้างขวางมากเลยนะครับผมก็ยางอะไหล่เครื่องมือมีครบนะครับผม ใหม่ๆเลย แล้วก็จะมีเดี๋ยวมีรูตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันคือรูอะไรนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ สามารถพับเบาะได้นะครับผม ดึงข้างหลัง เราสามารถ พับเบาะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวดึงก่อน ดึงข้างหลังนะครับ แล้วก็ สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับเผื่อจะขนอะไรยาวๆเนี่ย นี่พับได้สุดนะครับ ติดแก้วน้ำ ตัวนี้เลยพับได้สุดเลยนะครับ แล้วก็มาดูภายในกันต่อเลย ภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ต มากยิ่งขึ้น ตัวนี้มีที่วางแขนนะครับ วัสดุตกแต่งเป็นลายไม้นะครับผม ปึ๊บ แล้วก็จะมี ตัวนี้ ดูตรงนี้เลย ดูนี้สามารถเก็บของนะครับ เปิดไปช่องข้างหลังได้ด้วยสามารถ เก็บของจากด้านหลังได้ด้วยนะครับ อยากหยิบของอะไร ได้ตลอดนะครับ คันนี้มีม่านหลังด้วยนะครับ โอเคเป็นม่านไฟฟ้านะเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็ด้านข้างตัวนี้
มันต้องสตาร์ทรถแล้วก็
จะมีม่านข้างใช่ ปึ๊บนี่ กันแดดนะครับ อ้าว ล็อกก่อน
ทำลายข้าวของเลยพี่บาส
แขวน ตัวนี้ก็จะบังแดดได้ด้วยนะครับ มี ช่อง เก็บลูกอม <laughs> ซ่อนตังค์ครับผม
สตังค์เมียเกี้ยวเหรอ
ตัวนี้มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่เก็บของพร้อมเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจ smart key ปิดข้างหลังก่อน กุญแจ smart key ก็ ในรัศมี1 เมตรก็สามารถล็อกได้เลยนะครับตัวนี้ หรือว่าถ้าเราจะเปิดก็ สามารถเปิดได้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ท ตัวนี้มีกระจกไฟฟ้า ทั้ง4บานนะครับผมล็อกปลดล็อกตัวนี้ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เลย แล้วก็จะมีตรงนี้มีเลข1เลข2คืออะไรก็จะเป็นตัว Memory Seat นะครับผมจำการตั้งเบาะกรณีเรา ขับ2คนอะไรเงี้ยครับผม เปลี่ยนกันขับคนนึงตัวเล็กคนนึงตัวใหญ่เลยครับจะมี เซฟ การตั้งเบาะไว้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า8ทิศทางสมมติว่าคนที่1นะครับเป็นผู้หญิงนั่งนะครับก็จะปรับไว้อัตโนมัติเลย เราไม่ต้องปรับนะครับตัวนี้ หรือเราจะคนที่2นะครับตัวใหญ่หน่อย ก็จะปรับได้เลยนะครับตัวนี้ปรับตั้งไฟฟ้าได้นะครับ8ทิศทาง มีขึ้นนะครับไปด้านหน้าด้านหลัง ปรับเอนแล้วก็จะมีตัวนี้ปุ่มด้านหลังด้วยนะครับ โอเคตัวนี้มีระบบ อีคอนนะครับผม เป็นระบบปรับอากาศนะครับ ตัวนี้ ทำให้อากาศสดชื่นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีที่ซ่อนตังอีกแล้วนะครับเก็บลูกอม โอเคเก็บของ
ที่เก็บ
เล็กๆน้อยๆนะครับผม ตัวนี้ไฟหน้าก็เป็นแบบไฟหน้าออโต้นะครับผมแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นหุ้มหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็น ตัว cruise control ครับตัวล็อกความเร็วนะครับใช้งานง่ายนะครับ ใช้กดใช้นิ้วเลยตั้งเซตระบบนะครับ บวกลบ โอเคใช้งานง่ายฝั่งซ้ายเป็น ปรับเครื่องเสียงนะครับผม ตัวนี้ เพิ่มเสียงได้เลย ปรับเพลงนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นวิทยุ AM CD AUX ได้หมดนะครับ โอเค แล้วก็มาดูตรงเรือนไมล์กันนะครับ เรือนไมล์ก็เป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับตัวนี้ อันนี้
กล้องเข้าไม่ได้
นี่ เป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้เพียง 175,000 โลเองนะครับผม รถปี 13 นะครับ 7 ปี เฉลี่ยก็ 20,000 นิดๆนะครับ ต่อปีถือว่าไม่เยอะนะครับ น้อยมากเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงกลางกันต่อนะครับไป มาดูว่าเราเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ปรับวิทยุได้หมดนะครับ ตัวนี้ นะเลือกเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะครับ จะเปลี่ยนโหมดก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีปรับทุกอย่างเลย ครับเขาเกียร์ถอยหลังก็จะมี ภาพแสดงตรงหน้าจอนะครับ หักตามพวงมาลัยด้วยนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวผมลองถอยให้ดูนะครับ เบรกมือก่อน เราหักพวงมาลัยก็จะหักตามนะครับ ตัวนี้ มีเส้นกะระยะให้นะครับ ตอนนี้มีเส้นแบ่งให้ด้วยนะครับ50 เซน1 เมตร 2 เมตรนะครับมีสิ่งกีดขวางก็จะเห็นเลยนะครับ โอเค ต่อตรงนี้เครื่องเสียง ครับเสียง ตัวนี้ใช้งานได้หลายอย่างนะครับ มีหลายโหมดนะครับตัวนี้iPod USB AUX AM FM ได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของตัว Air นะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ เป็น Air Auto เปิด auto ได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย ยังกด auto ก็เปิดแล้วนะครับ เพิ่มแรงพัดลม ตัวนี้ทำงานแยกโซนได้นะครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นี่ ซ้ายขวานะคนขับหนาวอะไรเงี้ย คนขับร้อนคนนั่งหนาวเนี่ยสามารถปรับแยกได้นะครับ มีไล่ฟ้าหน้าไล่ฟ้าหลังนะครับผม ครบหมดเลยทิศทางลม แล้วก็ตรงนี้ลงมาเรื่อยๆก็ตกแต่งเป็นลายไม้นะครับคอนโซลกลาง
ที่ซ่อนตังค์เดี๋ยว
ถือว่าเพิ่มความหรูหราอันนี้ซ่อนยาซ่อนของใหญ่นะครับ สามารถ พกไปได้นะครับ
โอ้ยมีหลายช่องอะ
มีหลายช่องมาก อันนี้ที่จุดบุหรี่ มีที่เก็บเหรียญอีกแล้วที่เก็บลูกอมนะครับ สามารถถอดได้ถอดลูกอมทิ้งได้นะครับ ตรงนี้ ม่านหลังนะครับ เดี๋ยวถ่ายตรงม่านหลังผมลองกดให้ดู ปึ๊บนี่ ใช้งานง่ายมากนะครับ ปึ๊บ ในส่วนเกียร์ก็จะเป็น PRND เหมือนเดิมนะครับ เดินลงมา แล้วก็จะมี ที่วางแก้วครับ เพิ่มใช้กดนะครับ สดชื่น ที่เก็บของ ตัวนี้ก็จะมีช่อง power outlet นะครับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับแล้วก็จะมีช่อง AUX กับ USB ต่อตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ มีกระจกทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ตัวนี้กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับ กรณีมีรถคันหลังมาเนี่ยจะตัดลดแสงอัตโนมัติเลย นะครับ เวิร์ก ไปใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เก็บแว่น คอนโซลเนี่ยจะตกแต่งภายในเนี่ยตกแต่งเป็นสีดำแล้วก็ลายไม้นะครับได้ทั้งความสปอร์ตแล้วก็ความหรูหราเลยนะครับช่องเก็บของนะครับกว้างนะครับ มีอีกแล้วนะครับมีทุกคัน รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ คู่มือการใช้งานก็ยัง แทบไม่ได้เปิดเลยนะครับผม เพราะว่าดูรีวิว โอเค คันนี้
กระเป๋าหนัง
เป่าหนัง
สวยเลย
สวยเป็นรถ คันนี้เลยนะครับผม มาดูกัน นี่นะครับราคา Honda Accord 2.0 EL นะครับราคานะครับ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,000 นะครับ คันนี้เลย สวย Honda Accord นะครับขับแล้ว Act Art ได้สบาย
มือหนึ่งนี่เหยียบล้านเลย
ใช่ครับ เหยียบรถ
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า สวยงามแค่ไหนเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนาะอันนี้ไม่ได้แต่ฝั่งคนขับนะมีปรับ อันนี้ไว้แกล้งเพื่อนได้ด้วยนะครับ
ใช่เหรอ
ปรับตรงนี้ก็ได้
มันมีไว้แกล้งเพื่อน
<laughs> หรือจะปรับเองก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ฝากระโปรงหน้าคันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีเฉี่ยวชนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมน็อตล้อไม่เคยขันเลยนะครับไม่เคยทำสีเลย ตัวนี้มี ฝากระโปรงมีโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องมีไม้ค้ำ แล้วก็ โครงสร้างด้านหน้านะครับด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีชนหนักนะครับแล้วก็สภาพห้องเครื่องยนต์เนี่ยสะอาดนะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมแต่ใดๆนะครับถือว่าสวยงาม นะครับอันนี้ โอเคดูห้องเครื่องกัน แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆเลย โอเค ปิด Honda Accord ครับผม คันนี้ ปี 2013 นะครับ 2.0 EL ตัวท็อปเลย ขับแล้วแอคอาร์ตได้นะครับผม ช่องทางการติดต่อของเรานะผม ก็มี 2 ช่องทางนะครับ พูดบ่อยๆ จนจำได้นะครับ ต้องจำให้ได้นะครับผม แฟนเพจ Facebook นะครับ makmee all car Service นะครับผม แล้วก็หรือว่าพิมพ์มากมีรถมือ2นะครับ ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็channel YouTube นะครับ พิมพ์ว่า makmee all car Service นะครับผม ก็กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้เลย แล้วก็จะเจอรีวิวของผมนะครับผม แล้วก็ ภาพการส่งมอบประทับใจนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ติดตามกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Honda Accord 2.0 EL นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2013 สีบรอนซ์เงินคันนี้เลยนะครับ ราคา 579,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง 11,000 เท่านั้นเองนะครับ ท่านลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาทดลองขับเข้ามาคุยเงื่อนไขกันได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ